มาสายไป1 นาที ปรับ200โอนมา
เฮ้ยเดี๋ยวคุณนี่คุณก็มาสายเหมือนกันใช่ไหมนี่เดี๋ยวฉันพาเข้าทางอื่นคุณจะไม่ต้องค่าปรับไง
นี่ฉันไม่เหมือนพวกแกซะหน่อย
นี่เบล
อ่ะ
มาสายไป2 นาทีกับอีก5 วิ ปรับ200โอนมาจ้ะ
เอาแต่เขาก็สายทำไมปรับฉันแค่คนเดียวล่ะคะ
นี่เธอจะบ้าเหรอเขาเป็นผู้จัดการนะ
ผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการไม่จ่ายฉันก็ไม่จ่ายค่ะ
เธอนี่มัน <laughs> ผู้จัดการครับ มาสายปรับ200ครับ
ถูกค่ะ
อ๋อ พอใจยังอ่ะ
บ๊ายบายนะคะผู้จัดการ
นี่ หาคนมาทำงานยังไงของแกวะเนี่ยฮะรีบไล่มันออกไปเลยนะ
แต่ว่าผู้จัดการครับ นี่มันแค่นักศึกษาฝึกงานเองนะครับบริษัทจ่ายแค่ 3,500 แบบนี้เนี่ยช่วยบริษัทประหยัดได้เยอะเลยนะครับ
3,500เหรอ
ครับ
ก็ดีถ้างั้น เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ย แล้วก็ใช้งานมันหนักๆเลยนะเห็นปะ เอาด้วย
ครับ
เฮ้ย3,500โคตรคุ้มเลยว่ะ
อกอีเป้นจะแตกปวดหัวกับบริษัทนี้
เฮ้ยแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย ทำยังไงอุ้ย ฮัลโหล โอ๊ย
ใครมันเชื่อมเครื่องปริ้นห้องฉันฮะ
ผู้จัดการคะ ฉันเองค่ะ <laughs> ฉันเองค่ะ
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ เครื่องปริ้นยังใช้ไม่เป็นเลยแล้วมาทำงานทำไมวะเนี่ย
อ้าวก็ที่โรงเรียนไม่ได้สอนนี่คะ
ฉันว่าแล้วว่าแกกระจอกจริงด้วย
คุณผู้จัดการคะ คุณผู้จัดการไม่กระจอกใช่ไหมคะ
ใช่ดิ
อุ้ยงั้นดีเลยค่ะ งั้นหนูเนี่ยฝากผู้จัดการไปปริ้นให้หน่อยนะคะ ไปส่งไหมคะ
โธ่สบาย ทำไมกูต้องทำด้วยวะ มันเป็นไม่เป็นหรอกมันกระจอก
งง
กดชเบล เดี๋ยวเธอเนี่ยไปชงชาให้ลูกค้าด้วยนะ ชงชาเนี่ย เธอคงชงเป็นเนาะเพราะเรื่องอื่นที่สำคัญสำคัญเนี่ยเธอก็ทำให้เป็นอยู่ดี
ไหวไหมวะ ทำชาเฮ้ยแล้วชาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง
เอาเห็ดมาต้อนรับฉันเนี่ยนะ ตั้งใจใช่ปะคะ
คุณลูกค้าครับคือฟังผมอธิบายก่อนนะครับ <laughs> ไอ้นี่เป็นคนทำครับ
คือ ฉันไม่รู้มันเป็นเห็ดฉันก็เลย
ยังจะแก้ตัวอีกโปรเจกต์เนี่ยไม่ส่งไม่เซ็นมาละ
คุณลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนสิครับคุณลูกค้าคุณลูกค้า เฮ้ย
อุ้ย
น้องเบล แกไปเซ็นใบลาออกตอนนี้เลยไป
จริงเหรอคะ ถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะเงินเดือนแค่ 3,500 แต่ถ้าฉันโดนไล่ออกฉันก็จะได้เงินชดเชยตั้งหลายเท่า ขอบคุณค่ะผู้จัดการไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
หยุด นี่ถ้าแกไล่มันออกแกต้องเสียเงินชดเชยเยอะเลยนะเว้ยโง่ งั้นแกรีบไปทำงานต่อเลยไป
ฮะ
ไป
ก็ได้ค่ะ
แกไม่ยอมออกไม่เป็นไร มาโทษฉันแล้วกัน
อุ้ย
อิจฉาพี่เบลจังไม่มีภาระอะไรที่ต้องคอยดูแลเลยไม่เห็นเหมือนหนูเลยมีภาระคนในบ้านต้องคอยดูแลเครียดจนสิวขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆนี่ ต่อให้เราจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเข้าใจป่ะไม่งั้นเนี่ยเราจะทำงานหาเงินไปเพื่ออะไร ถูกไหม วิ่งนะเดี๋ยวไปซื้อข้าวตอน
เบล เดี๋ยวเลิกงานเนี่ยเอาเอกสารไปให้ลูกค้าด้วยนะ
แต่ว่าผู้จัดการคะแต่นี่มันเลิกงานแล้วนะคะเป็นเวลาส่วนตัวของฉันค่ะถ้าอยากให้ฉันทำงานต่อเนี่ย ต้องเพิ่มเงินให้ฉันค่ะ
Got it. โอเคนะ
ค่ะ
ลูกค้าคนนี้หื่นมากยายเบลเฮ้ยแกไม่รอดหรอก
พี่เบลวันนี้พี่เพิ่งทำให้ลูกค้าโกรธมาเองทำไมผู้จัดการยังให้พี่ไปพบลูกค้าอีกอะ
เรื่องที่มอบหมายให้ฉันเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยหรอกสบายใจ
นี่เบลเธอช่วยคีย์การ์ดห้องผู้จัดการไปคืนให้เขาหน่อยสิพอดีฉันมีธุระต่อต้องรีบไปอ่ะ
เอ้ยได้ไม่มีปัญหากลับบ้านเลย
ยังไงขอบคุณนะ
อืม เออ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ฉันมองเธอไม่ออกเลยนะว่าเธอเป็นคนตรงๆแบบนี้
อะไรคะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเจอกันแล้วกันนะจ๊ะ
อุ้ย
เขาน่าจะหมายถึงตกลงร่วมโปรเจกต์กันละมั้ง
เอ้า
พี่เบลพี่เบล พี่รู้ยังเมื่อคืนอะผู้จัดการไปนอนที่โรงแรม แล้วลูกค้าเราอะก็สแกนบัตรเข้าไปแล้วเขาก็
อะไรนะ
โอ้ยอยากขโมยอีกพี่มาแล้วนะจ๊ะน้อง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาได้ไงครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วก็ว่าเหมือนลืมอะไรไปเลยอะ
แกใช่ไหมที่เป็นคนให้คีย์การ์ดห้องกับฉันน่ะ
ใช่ครับ เพราะมันคนเดียวเลยครับ แต่แล้วแต่ท่านจะจัดการเลยนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือไล่มันออกไปเลยแล้วก็แบนชื่อมันออกจากทุกบริษัทเลยครับ
สวยแล้วอนาคตการทำงานฉันจะจบแล้วเหรอเนี่ย
ทำได้ดีมาก
อะไรเนี่ย
แม่ ฉันต้องขอบใจแกมากเลยนะเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเมียฉันโทรเช็คฉันทั้งคืนเลยดีนะก็เปิดไปเนี่ยห้องเป็นผู้ชายอ่ะ <laughs> เขาถึงได้รู้ว่าฉันเนี่ยมาคุยงานจริงๆเพราะฉะนั้นการร่วมงานในครั้งเนี้ย ฉันเพิ่มให้แกอีก2 ล้าน
ฮะ
และโปรเจกต์งานครั้งเนี้ยฉันให้แกรับผิดชอบ
เย้ ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs>